โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ God of Mon นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ 10 อันดับกันดั้มปีกสวยงามนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ากันดั้มแต่ละภาคเนี่ยที่เราดูมาเนี่ยก็จะมีกันดั้มตัวหลักๆที่เท่ให้เราได้เห็นกันในซีรีส์กันดั้มในแต่ละภาคนะครับ ซึ่งก็มีบางตัวเนี่ยที่มีดีไซน์ปีกที่สวยงามนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ยกมาถึง 10 ตัวในการนำเสนอ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ไปครับพี่น้อง วู้คำเตือนเนื้อหาในคลิปอาจจะชั่วเลวทรามมั่วบ้าง แต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับผม อันดับที่ 10 นี่นั้นก็ขอยกให้กับกันดั้ม Astray Go Flame Amatsu นะครับจากกันดั้ม Seed Astray นั่นเอง โดยปีกของกันดั้มตัวนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาได้ดูเท่มากนะครับ มีลักษณะเหมือนเป็นตะขอสีดำนะครับ ตัวปีกเองเนี่ยก็มีสีดำตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีเทาเนี่ยอยู่ติดอยู่ขอบๆของปีกนะครับ ดูเท่ไปอีกแบบนะ ไม่ดูเทอะทะหรือรกเกินไปนะครับ ซึ่งกันพาของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่างามมากควรค่าแก่การหาซื้อจริงๆนะ ตัวนี้ก็ออกมาหลายรุ่นหลายเกรดเหลือเกินนะ ซึ่งแน่นอนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อหรอก <laughs> เพราะผมเนี่ยไม่มีตังค์นั่นเอง <laughs> คือผมเนี่ยร้องเลยโหเศร้า เพราะผมเนี่ยสับหัวหอมอยู่นะครับ ก็เลยแบบน้ำตาไหลไม่ใช่ ก็ขอยกอันดับ 10 ให้กับเจ้ากันดั้ม Astray Go Flame Amatsu ไปเลย วู้อันดับที่ 9 ก็คือ Epyon Gundam จากกันดั้มวิงพูดถึงตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นกันดั้มอีกตัวนะครับที่เท่ แล้วตัวหุ่นเนี่ยก็เป็นสีแดงตัดกับสีดำอีก คือยิ่งทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่ดูเท่สุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งตัวปีกเองเนี่ยก็ถือว่าสวยงามมาก เหมือนเป็นปีกของมังกรนั่นเอง เพราะดีไซน์ของเอฟยอนกันดั้มเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนกับมังกรอยู่แล้วนะครับ แถมยังมีโหมดเปลี่ยนร่างเป็นยานบินอีก เท่ไปเลยนะครับกับเจ้ากันดั้มเอฟยอนเนี่ย ส่วนตัวการพาของตัวนี้เนี่ยก็คือสวยงามทั้งดีไซน์แล้วก็ตัวปีกของหุ่นด้วยนะครับ ใครอยากจะเสียตังค์เนี่ยก็รีบไปจัดซะกับเจ้าตัวนี้นะครับเอฟยอนกันดั้มอันดับที่ 8 นี่ก็ขอยกให้กับฟีนิกซ์กันดั้มจากกันดั้มนาราทีฟนั่นเอง หนึ่งใน RX0 สุดเท่มีลักษณะคล้ายกับกันดั้มยูนิคอร์นกับกันดั้มแบนชีนะครับมีลักษณะเป็นสีทองนะครับ มีไซโคเฟรมเนี่ยเป็นสีฟ้า โดยปีกของฟีนิกซ์กันดั้มเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับโล่นะครับ แถมยังเป็นเหมือน funnel ในได้อีก ใช้โจมตีศัตรูด้วยคลื่นสมองนั่นเอง ถึงในซีรีส์เนี่ยจะเป็นผีขับก็เถอะ <laughs> แต่ก็เป็นผีที่สวยน่ารักมาก โอ้โห พูดแล้วเนี่ย ผมเนี่ยหื่นออกเลย โอ้โห โอ้ยบ้าเอ้ยไม่ใช่โอ้โห ขอโทษนะครับเป็นปีกขนาดใหญ่ที่มีสีทองนะครับซึ่งก็สวยงามเอามากๆคืองามจริงๆอ่ะโอ้โหต้องไปหาดูในซีรีส์กันเลยนะครับว่ามันงามขนาดไหนสำหรับปีกของฟินิกซ์กันดั้มนั่นเอง อันดับที่ 7 ก็คือ V2 Gundam จาก Lottery Gundam ทุย Victory Gundam นั่นเองนะครับกันดั้มที่ในเรื่องเนี่ยสุดปวดตับแล้วครับดูแล้วเนี่ยปวดจิตไปอีกนานเลย ไม่สิวันนี้เรามาพูดถึง V2 Gundam นี่นะอย่านอกเรื่องสิเอ้ย ตัวหุ่นเนี่ยก็ถือว่าดูเท่มีเสน่ห์อย่างมากนะครับโดยเฉพาะ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า V2 Gundam เนี่ยก็คือ Wing of Light นั่นเองนะครับเป็นอนุภาคบีมที่ปล่อยออกจากตัวขับเคลื่อนเทอร์โบนะครับมีลักษณะเป็นตัว V นะครับ พอปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นปีกนกสีชมพูออกแดงๆนะครับ ใช้ฟาดฟันศัตรูหรือกันบีมก็ได้ซึ่ง มีความสวยงามมากแบบพอเวลา V2 เนี่ยผมดูในอนิเมะเนี่ย พอ V2 Gundam เนี่ยสยายปีกออกมาดูแล้วเนี่ยก็สวยงามมากๆเลยนะครับโอ้โหเป็นภาพที่ตาตึงใจมากกับสีปีกของมันเนี่ยที่สวยงามเอามากๆเลย Wing of Light ของ V2 Gundam เนี่ยคือแบบงามจริงๆนะครับปีกของเขาเนี่ยแถมเจ้า V2 Gundam เนี่ยก็จะมี part ติดเสริมทำให้ดูเท่ขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือ V2 Assault Buster นะครับก็สวยงามจริงๆแหละส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะมีตัวนี้เนี่ยติดบ้านสักตัวนะครับแต่ยังไม่มีเงินซื้อเลยอีกเช่นเคยโอ้โห โอ้ยเศร้า ถ้าใครสนใจกันพาตัวนี้เนี่ยก็ซื้อกันได้เลยนะครับควรค่าแก่การเสียตังค์จริงๆนะสำหรับเจ้า V2 Gundam อันดับที่ 6 ก็ขอยกให้กับ Gundam Death Side The Hell Endless Waltz นะครับจาก Gundam Wing Endless Waltz นั่นเองก็คือเจ้า Gundam เทพแห่งความตายนั่นเอง โดยปีกของ Death Side Hell เนี่ยมีลักษณะคล้ายเป็นปีกค้างคาวสีดำขนาดกว้างมีเหมือนเขี้ยวสีแดงเนี่ยติดอยู่และสามารถเป็นผ้าคลุมเกราะเนี่ยสามารถกันกระสุนหรือว่ากันบีมได้นะผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้ๆก็คือมันสามารถกลายเป็นเกราะให้กับ Gundam Death Side ได้นะครับ คือแบบ ถือว่าเป็นปีกที่ดีไซน์เท่โฉบเฉี่ยวและสวยงามเอามากๆเป็นอีกกันดั้มที่มีเอกลักษณ์นะครับเป็นของตัวเองและก็ยอดนิยมอย่างมากในหมู่แฟนๆกันดั้มนะครับกับกันดั้ม Death Side Hell Endless Waltz อันดับ 5 ก็ยังคงอยู่ในตระกูลกันดั้มวิงกันอีกเช่นเคยนะครับกับกันดั้มวิงซีโร่คัสตอมกันดั้มสุดเท่ของพี่เสื้อกล้ามเขียวฮีโร่ยุยผู้ที่สามารถระเบิดกันดั้มได้อย่างหน้าตาเฉยโอ้โหเขาเสียเวลาสร้างกันเป็นปีๆนะครับพี่แกเนี่ยกดปุ่มนิดเดียวโอ้โหไม่กี่วิแม่งก็ระเบิดเป็นผงแล้วโอ้โหพี่แกนี่มันตำนานจริงๆสำหรับวงการกันดั้มเนี่ย ซึ่ง Wing Zero Custom เนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเกี่ยวกับความเท่ของเขาแค่มองเนี่ยก็รู้เลยว่าแม่งเท่สัสๆโอ้โหคือแบบออร่านี่จับเลยครับถึงความเท่ของเจ้ากันดั้มซีโร่ตัวนี้นะครับโดยเฉพาะปีกของเขาเนี่ยเป็นปีกนกที่สวยงามเอามากๆนะครับ เป็นกันดั้ม ไม่กี่ตัวนะครับที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับซึ่ง มันเป็นแบบ เอกลักษณ์ของ Gundam Wing Zero Custom ไปแล้วนะครับสำหรับปีกของเขาเนี่ยโอ้โห กันพาของตัวนี้เนี่ยก็ควรค่าแก่การหาซื้อมาต่อมากๆนะครับสำหรับแฟนๆกันดั้มเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Gundam Wing Zero Custom อันดับที่ 4 ยกให้กับ Turn X Gundam นะครับจาก Turn A Gundam กันดั้มสุดเทพที่พลังของแม่งเนี่ยจะเรียกว่ากันดั้มหรือ super robot ดีวะเนี่ยโอ้โหกูเรียกไม่ถูกไรสัตว์ ซึ่งดีไซน์ของ Turn X เนี่ยจะดูหลุดกรอบจากดีไซน์กันดั้มไปซะเยอะนะครับคือแม่งแทบจะไม่มีความเป็นกันดั้มเนี่ยเหลืออยู่แล้วแต่สิ่งที่ดีงามของ หุ่นตัวนี้เนี่ยก็คือ Moonlight Butterfly หรือผีเสื้อแสงจันทร์นั่นเองของพงศิษฐ์คัมภีร์โอ้โห เอ้ยไม่ใช่แล้วเว้ย ซึ่ง Moonlight Butterfly ของ Turn X เนี่ยมีลักษณะเป็นปีกผีเสื้อสีเขียวสุดสวยงามนะครับเป็นอนุภาคที่รุนแรงอย่างมาก ทำให้โลกเนี่ยชิบหายได้เลยนะครับคือแบบสั่นคลอนโลกได้สบายๆเลยสำหรับพลังของ Moonlight Butterfly เนี่ย เพราะสิ่งที่สัมผัสกับอนุภาคนี้นะครับจะกลายเป็นทรายไปในทันทีคือพลังนี่คือ OP จัดๆนะครับก็จะได้ว่าเป็นปีกที่สวยงามออกมากๆนะครับสำหรับ Moonlight Butterfly เนี่ยคืองามจริงๆนะครับก็ขอให้อันดับนี้เนี่ยอยู่กับ Gundam Turn X นะครับผมไปอันดับต่อไปเลยครับ อันดับที่ 3 นี่ก็ต้องขอยกให้กับกันดั้มของพี่เทพถั่วผู้ไม่อยากฆ่าใครคือ Strike Freedom Gundam นั่นเองสุดยอดกันดั้มสุดเท่ในดวงใจใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วย ดีไซน์หุ่นเนี่ยก็ต่อยอดมาจาก Freedom Gundam นั่นเองนะครับมาอีกที โดยปีกของเจ้ากันดั้ม Strike Freedom เนี่ยก็จะปรากฏออกมาหลังจากการใช้ระบบดากูลหรือก็คือ funnel นั่นแหละ ไปโจมตีศัตรูพอดากูลออกไปแล้วเนี่ยก็จะมีอนุภาคแสงสีฟ้าสุดสวยงามนะครับออกมาจากช่องเก็บดากูลนั่นเอง ซึ่งคืองามมากๆโอ้โหเป็นแบบแล้วคือแบบทำให้หุ่นเนี่ยดูเท่เอามากๆเลยนะครับ และกันพาของ Strike Freedom เนี่ยก็คือไม่ว่าจะรุ่นไหนหรือเกรดไหนเนี่ยก็งามและก็เท่เอามากๆเลยนะครับจึงขอยกอันดับ 3 ให้กับ Strike Freedom Gundam นั่นเองวู้ก็แน่นอนแหละโอ้โหกันดั้มของพี่เทพถั่วนี่นะ อันดับ 2 ก็คือ Turn A Gundam จาก Gundam Turn A นั่นเองไอ้กันดั้มหน้าหม้อหุงข้าวสุดโหด ที่พลังแม่งเนี่ยเป็น super robot ไปแล้วนะครับ คือแม่งไม่ใช่กันดั้มแล้วละพลังแม่งเนี่ยดีไซน์นี่ของ Turn A Gundam ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากกันดั้มตัวอื่นๆมากเลยนะครับ โดยเฉพาะหัวเนี่ยโอ้โหหัวนี่แม่งคือขัดใจแบบมากๆเลยนะครับ หัวแม่งนี่โอ้โหกูเห็นแล้วอยากจะเอาไปหุงข้าวจริงๆเลย มองยังไงมองยังไงหัวแม่งก็ไม่ใช่กันดั้มอยู่ดีโอ้โหเฮ้ยพูดแล้วแบบมันขัดใจเหลือเกินโอ้โห แต่สิ่งที่ดีงามของเจ้า Turn A Gundam นั่นก็คือ Moonlight Butterfly นั่นเองหรือผีเสื้อแสงจันทร์อีกเช่นเคยนะครับ และพลังอานุภาพในการทำลายเนี่ยก็เทียบเท่ากับของ Turn X นั่นเองนะครับ โดย Moonlight Butterfly ของ Turn A Gundam เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีฟ้าคือแบบผสมกับสีหลาย ๆ อย่างทำให้มันแบบ ดูมันดูสวยงามมากเลยนะครับ ออกเป็นสีรุ้งๆนะ คืองามอ่ะ งามสวยงามเอามาก ๆ เลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็พลังทำลายเนี่ยก็ OP มาก ๆ เลยนะครับ คือแบบมึงโหดที่สุดเนี่ยแหละในจักรวาลกันดั้มเนี่ยไม่มีใครโหดเท่ามึงแล้วล่ะโอ้โห จึงให้อันดับ 2 ให้แก่ความสวยงามของปีกของ Turn A Gundam นั่นเองครับ อันดับที่ 1 นั่นก็คือ Destiny Gundam นั่นเองจาก Gundam Seed Destiny นะครับ ซึ่งก็ขอบอกให้ชาวโลกรู้กันเลยนะครับว่า Destiny Gundam เนี่ยคือลูกรักผมเลยนะครับ คือมันเป็นลูกรักของช่องนี้ไปแล้วล่ะ Destiny Gundam เนี่ย คือเห็น Destiny Gundam เนี่ยผมเนี่ยแทบจะเลียตีนให้เลย โอ้โห <laughs> ขนาดนั้นเลย โอ้โห คือผมชอบจริงๆอ่ะ Destiny Gundam เนี่ย โดยดีไซน์ของ Destiny Gundam ตัวนี้นะครับ คือโดนใจผมอย่างแรงเลยนะครับ คือมันแบบเท่อะโอ้โห เท่มากเลยในสายตาผมเนี่ย แล้วปีกของ Destiny Gundam เนี่ย คือมีลักษณะคล้ายกับปีกนกนะครับ เป็นอนุภาคที่ปล่อยออกมานะครับ เป็นลักษณะสีแดงออกม่วงๆนะครับ ซึ่งมันดูสวยงามเอามากๆนะครับ แล้วก็เท่เอามากๆจริงๆ เวลา Destiny Gundam เนี่ยสยายปีกเนี่ยคือโอ้โห มันสวยเอาจริง ๆ คือมันสวยมากๆเลย ผมไม่รู้จะอวยยังไงเลยเนี่ย คือผมชอบมันจริงๆนะครับ ปีกของเจ้า Destiny Gundam เนี่ย ถึงแม้บทในซีรีส์เนี่ย จะโดนแกงสะเละป่นปี้เลยนะครับ แต่ปีกของเจ้า Destiny Gundam เนี่ยก็เท่จริงสวยจริงนะครับ น่าจดจำนะครับ รวมถึงกันพาก็มีหลายรุ่นมากมาย แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับสำหรับเจ้า Destiny Gundam อันดับหนึ่งเนี่ยก็ขอให้อยู่กับ Destiny Gundam ไปเลย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันไหมครับ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะแนะนำกันดั้มตัวไหนที่แบบคือปีกสวยๆเนี่ยหรือว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่พูดถึงตัวนี้เนี่ยโอ้โห ก็คือแนะนำกันมาได้นะครับใต้ description นะครับ คือแนะนำกันมาได้เลยนะครับ ผมเนี่ย อาจจะตกหล่นไปบ้างในบางตัวนะครับผม ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวู้ ไปแล้ว